เป็นหนี้
ประเทศชาติเป็นหนี้
ใช่
ใจ
เราทำยังไงดี
ก็ ไปกู้เขาสิคะ
กู้
แล้วมันเป็นยังไง วันนี้เดือดร้อนอะไร ตอบสิ
คือการกู้เนี่ยนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
เราก็ต้องมีหลักทรัพย์หรือ
ค่ะ
เออ
ว่าอะไรเนี่ยไปประกันไว้แล้ว
อ๋อ ถูกถูกค่ะ ถูกค่ะคุณชื่อคุณอะไรนะฮะ
อันนี้เหรอ เบค่ะเบค่ะเบค่ะชื่อ
เบเบ
ละ
ตุ๊กยานีค่ะ
ผมผมผมสอนละเยวผัวแพนด้า
อันนี้จามขวานค่ะ
ครับ คุณจอมขวัญ
ค่ะค่ะถ้าเป็นเป็นเป็นนี่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะต้องมีค่ะถ้าจะไปกู้เงินที่ไหน
หลักทรัพย์ต้องมีค่ะ
เราต้องเอาหลักทรัพย์ไปประกัน
ต้องมีเราจะเอาอะไรไปค้ำเป็นหลักทรัพย์ท่านนายก
เอาชาติไปค้ำสิคะ
อ๋อ
โอ้
กู้
กู้ชาติ
ชาติ
ท่านนายกท่านช่วยเรากู้ชาติอยู่ตอนนี้
ค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะแต่ถ้าเอาไปค้ำไว้แล้วแล้วเราไม่มีเงินส่งดอกแล้วคะ อืม
ก็ขายแม่งไปสิคะ
โอ้
อ๋อ
ขายชาติ
ขายชาติ
แล้วมันเป็นยังไง วันนี้เดือดร้อนอะไร ตอบสิ